เมนูไอติมที่ไม่ต้องใช้เครื่อง
กลับพรุ่งนี้แล้วกัน
อุ๊ย เกิน
เดี๋ยวผมสอนผิดแล้วซวยเลย
ไม่ยากไม่ยากเอาว่าทำได้ นี่
มันเยอะไปละ
วานิลาสตรอเบอรี่พาเฟ่ ทำยังไง ไปดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในครัวทำขนมของเชฟปูนแล้วนะคะ แล้วก็พี่ปูนก็อยู่ข้างๆออนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
และเขาคนนี้ก็คือเชฟปูน ผู้ชนะจากรายการ Sweet Chef Thailand เจ้าของร้านเบเกอรี่และไอติมออนไลน์สุดฮอตฮิตชิดแชทในเวลานี้อย่างมงตาล
วันนี้เราทำเป็นเมนูอะไรคะพี่ปูน
สำหรับวันนี้นะครับจะเป็นตัว Parfait Vanilla นะครับผมก็จะเป็นกึ่งกึ่งไอติมกึ่งกึ่งมูสหรือว่าเป็น frozen mousse อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีตัวของเบอร์รี่แล้วก็มี granita granita ก็จะคือหวานเย็นนั่นแหละก็เป็นเกล็ดเกล็ดเกล็ดกินแล้วสดชื่นไม่ต้องใช้เครื่องปั่นไอศครีม
อ๋อไม่ต้องใช้เครื่องปั่นไอศครีมใช่ไหมคะ
ไม่ต้องใช้เลยใช่
เดี๋ยวเราไปเริ่มทำขนมกันก่อนเลยค่ะกับพาเฟ่ของเรานะคะ
ขั้นตอนแรกจะเป็นตัว Parfait Vanilla นะครับผมใช่เริ่มแรกเราจะตีวิปปิ้งครีมกับตัววานิลาก่อนภาษาฝรั่งเศสเรียกว่า
ค่ะ
pâte à bombe
พัทบม
ใช่ pâte à bombe จะเป็น base ไข่แดงแล้วก็น้ำตาลต้มคล้ายๆเหมือนเมอแรงอิตาเลียนนี่แหละครับโอเค
ค่ะ อ๋อสูตรนี้เราคุ้นมากเลยเพราะว่าเราเคยทำกับครูอุ่มแล้ว
คล้ายๆคล้ายๆใช่
มูราอิตาเลียนนะคะโอเคมาเริ่มทำดีกว่าค่ะพวกเรา
ได้ เริ่มเลย ครับขั้นตอนแรกครับวิปปิ้งครีมอันนี้แล้วแต่ว่าวิปปิ้งครีมของอะไรก็ได้แต่จริงๆแล้วก็คือจะมีไขมันทั้งหมด
มาค่ะ ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ใช่ไหม
35% อันนี้วิปปิ้งครีม300 กรัมจริงๆไม่ต้องแม่นเป๊ะขนาดนั้นก็ได้ครับมันเป็นลมแอร์ที่
โอ้โอเคเป๊ะเลยค่ะ <laughs> ไม่เป็นไรบวกลบ3ได้ใช่ไหมคะพี่
เป๊ะเลยโอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร บวกลบ5ก็ได้ครับไม่เป็นไร
อ๋อ5ได้โอเค
ใช่แล้วก็นี้จะเป็นตัว
อุ๊ย
วานิลา paste นะครับ
ว้าว vanilla paste นะคะนี่เลยค่ะ
อันนี้ใช้3 กรัม
อุ้ยมันจะมีความหนืดๆนะเนี่ย มันได้ไหมคะเนี่ย
กลับพรุ่งนี้แล้วกัน
มันหนืดอ่ะเอาไม่ผิดนะ
รอบนี้น่าจะเกิน
อุ๊ยอุ๊ยพอดีเลยค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวขึ้นไปตีครับ
จะบอกว่าเครื่องนี้เนี่ยถ้าใครไม่มีนะคะก็สามารถใช้ hand mixer ก็คือเครื่องตีแบบมือได้อันนี้ความแรงระดับอะไรดีคะ
อันนี้กลางๆไว้ก่อนครับผมก็ระหว่างรอก็ทำ
หนัก
pâte à bombe แยกไข่แดงกับไข่ขาวไข่ขาวผสม
เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะพี่ปูนว่าออนจะทำแตกไปกี่ใบ
ได้
<laughs> โอ้ เฮ้ยเห็นไหมฟองที่หนึ่ง อุ๊ยมันมีสองฟองในนี้ไข่แฝด น่ารักมากเลยอ่ะเป็นตอนนี้เป็นรูปดอกไม้ นี่อันนี้เรามาตีไข่แดงต้องตีให้ขึ้นฟูเลยไหมคะ
ไม่ต้องครับอันนี้ทดสอบก่อนว่ามันตีถึงหรือเปล่า เนาะแล้วก็ชั่งน้ำตาล
ช่างเท่าไหร่ดีคะพี่ปูน
ใช่ครับ 40 กรัมครับผม
อุ๊ยอุ๊ยเกินบวกลบ6เลย
ครับ
ไม่เป็นไรแล้วก็ คืนสิอุ๊ยง่าย ได้อยู่
แล้วก็น้ำ15 กรัม
อุ๊ยเกิน
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมสอนผิดแล้วซวยเลย <laughs> จริงๆแล้วพยายามควบคุมให้แม่นที่สุดแล้วกันใช่แต่ว่าอันนี้มันแบบทำกันแบบชิวๆก็เลยิแบบว่าบวกลบ5โอเคอันนี้จะเริ่มต้มน้ำตาลก่อน
อ๋อโอเค ช วๆ อันนี้คือแค่ Parfait Vanilla ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับยังไม่เริ่มอย่างอื่นเลย
ทำอย่างอื่นอันนี้เนี่ยใช้วิธีเดียวกับคล้ายๆเมอแรงก็คือห้ามคนเหมือนกันปะคะ
ห้ามคนครับเด็ดขาดเลย
เห็นไหม เราอะมีความรู้ผมต้องภูมิใจนะคะ
จำได้ไหมคะน้ำตาลอุณหภูมิเท่าไหร่
อุณหภูมิประมาณ150
อันนั้นเยอะไปนิดนึง
120ค่ะ
กลุ่มครับ
คือจำไม่ได้อ่ะ
โดยส่วนมากเวลาผมใช้จะอยู่ที่118
อุ้ยก็ใกล้ๆเคียงกัน
ใกล้ๆเคียงกันทายมา10 รอบแล้ว โอเค118ครับเรียบร้อย
นี่เป๊ะพอดีเลย
เราจะเทลงตรงขอบนะครับ
ขอเทลงตรงขอบห้ามโดนโดยตรงเพราะเดี๋ยวไข่มันจะสุกค่อยๆเทช้าๆนะคะ
ใช่ ครับผม ใช่
นี่
มันจะไม่เซ็ตตัวเท่าไข่ขาวนะครับแต่ว่ามันก็จะมีความ
ค่ะ อ๋อใช่ใช่
แล้วก็ขึ้นมาแล้วก็เช็คเป็นเลข8นี้ครับถ้ามันเซ็ตตัวใน
ไม่ตกเร็วไปไม่เหลวไปใช่ไหมต่อไปคือเราจะทำอะไรคะเชฟปูน
ใช่อันนี้คือใช้ได้ ทำตัวเมอแรงอิตาเลียนต่อ อันนี้เราชั่งไข่ขาวไว้ก่อนไข่ขาว50ครับ
เท่าไหร่คะ น่าเป๊ะเลย
โอ เคอันนี้ไว้ก่อน
เรามา ใส่นี่เลยนะคะ
แล้วก็มีสัดส่วนน้ำตาล
อ๋อก็คือต้องต้มน้ำตาลเหมือนเมื่อกี้เลย
ใช่ต้มน้ำตาลเหมือนเมื่อกี้เลยน้ำตาล95น้ำ25
แต่ว่าอันนี้เยอะเหมือนกันเนาะ ไม่เป็นไรเนาะคะเนาะ
เพิ่มหวานนิดนึง
แบบชอบหวานๆนะคะหวานน้อยก็ลดหวานได้แต่ว่าออนชอบหวานๆก็เพิ่มหวานได้เป็นคำแก้ตัวที่ดีเหมือนกันนะเป็นคำแก้ตัวที่ดีเหมือนกันนะ
ได้ครับใส่น้ำ25ครับผม
โอเคเลยอุ๊ยอันนี้เป๊ะอยู่
แล้วก็ชั่งมัน
ก็118เหมือนเดิม
118เหมือนเดิม
อันนี้นะคะเราก็เริ่มตีไข่ขาวกันแล้วค่ะวิธีเหมือนกันนะคะค่อยๆเทผ่านขอบนะคะ อุ๊ยอ๋อนี่
ใช่ไหม
เป็นมืออะไรอย่างนี้เลย ตอนนี้นะคะเรากำลังจะมาทำส่วนของซอส red berry แล้วนะคะเบอร์รี่เลย
อันนี้200 กรัมนะครับน้ำมะนาว10
ค่ะ
กรัมแล้วก็ตัวน้ำตาลอีก20 กรัมครับ
นี่เป๊ะเลยค่ะพี่ปูน
แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันให้น้ำตาลละลาย ง่ายกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
เออจริงค่ะพี่ นี่นะคะตอนนี้ก็เริ่มละลายแล้วค่ะ คือเมื่อกี้เนี่ยเราเอาส่วนผสมของไข่ขาวกับไข่แดงตีรวมกันแล้วต่อมาเราจะใช้วิปครีมนะคะตีผสมรวมไปเหมือนกับเมื่อกี้เลยใช่ไหมคะโอเค
ใส่เหมือนเมื่อกี้เลยครับ คนรวมกัน
ค่อยๆใส่เนาะ เฮ้ยแต่ออนทำดูดีเนาะ
ดูโอเคฮะ
เนี่ยคือเหมือนไอศครีมแล้วอะตอนเนี้ยคือกินได้แล้วเนี่ย มาชิม หอมมากเลยอะนี่ขนาดแบบไม่ต้องฟรีซก็ได้นะคะเนี่ย
ได้เหมือนกันครับเดี๋ยวจะมาใส่พิมพ์ครับอันนี้แล้วแต่ว่าจะใส่พิมพ์ก็ได้หรือว่าบางคนก็จะใส่ในแบบนี้ก็ได้อะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ บีบ อุ้ย อุ้ยมันดูเนียนมากเลยอะตอนนี้เรากินได้แล้วคะ
กินได้แล้วครับอันนี้พอเราใส่ลงไปเสร็จเราก็จะ ปาด
ไม่ยากไม่ยากเอาว่าทำได้ นี่
อันนี้เยอะไปละ
ตอนนี้นะคะเราก็ใส่โมเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปเข้าช่องฟรีซใช่ไหมคะพี่ประมาณกี่นาทีคะ
ใช่ครับ จริงๆแนะนำให้ข้ามคืน
อ๋อข้ามคืนไป่เลย
ใช
อ๋อ
เครื่องนี้จะพิเศษนิดนึงครับผมมันจะลบ40 องศาก็จะมีความแข็งตัวที่เร็วกว่า
งั้นต่อไปเราจะทำอะไรต่อคะพี่ปูนค่ะ
ต่อไปจะเป็นกานิต้าครับผม
อ๋อกรานิต้า
ใช่
อันนี้นะคะก็คือเป็นน้ำเชื่อม elderflower นะคะจะเป็นมีความกลิ่นแบบเหมือนดอกไม้เนาะ กี้ใส่ผิวมะนาวแล้วก็ต้องใส่น้ำมะนาวด้วยนะคะ กลิ่นอะคือตอนนี้หอมมากเลยอะ ต่อมานะคะเราก็จะมากรอง อันนี้นะคะได้แล้วสำหรับกรานิต้าของเรานะคะขอดมกลิ่น กลิ่นแบบหอมมากเลยอันนี้มันคือกลิ่นหอมเพราะว่าผิวมะนาวแล้วก็
ของ elderflower ด้วย
elderflower ชัดมาก
ใช่ อันนี้เราก็เข้าตู้เหมือนเดิม
บอกว่า นี่ค่ะก็เข้าช่องฟรีซเลยนะคะง่ายมากๆ นี่จานนี้ก็คือต้องเข้าช่องเย็นเหมือนกันนะคะ
จานผมจะแช่เย็นก่อนเพราะว่ามันจะเกี่ยวเนื่องว่าเราเป็นไอศครีมเนาะ
ว้าว นี่คือซอสเบอร์รี่ที่เราทำเมื่อกี้
นี่มันจะแกะออกมาประมาณนี้
อ๋อนี่ค่ะอุ๊ยมันเบานะคะเนี่ย
มันเบามากครับใช่
นี่นะคะก็คือพาเฟ่ที่เราทำเมื่อกี้นี่ อุ๊ยน่ารักมากเลยอ่ะ
อันนี้จะเป็นกรานิต้าที่แช่เย็นเสร็จแล้วเราก็ใช้ส้อมนะคะง่ายๆแบบที่เราอยากได้แล้ว
อุ๊ย ค่ะ และนี่นะคะออนก็จัดจานเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> อันนี้ชื่อเต็มๆคืออะไรคะพี่
สตรอเบอรี่วานิลาพาเฟ่
งั้นมาลองชิมกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง นี่นะคะ โอ้ ลอยดึงสิดึงลงมา จะบอกว่าตัวซอสกับตัวพาเฟ่วานิลาแล้วก็ตัวกรานิต้าคือมันเข้ากันมากเลยค่ะแล้วเขามี texture ของสตรอเบอรี่อ่ะมันยิ่งมีความแบบ
สดชื่น
สดชื่นคือเหมาะกับหน้าร้อนจริงๆอ่ะทุกคนคือใครไม่ทำอ่ะคือพลาดนะเอาจริงคือมันดีมากถ้าสมมติทุกคนทำมาแล้วก็ใช้สูตรนี้ก็คือได้รสชาติแบบนี้เลย
ใช่ทำง่ายด้วยสังเกตว่าเนื้อจะคล้ายๆไอศครีมเลย
ฮะ ใช่แต่ว่าออนชอบมันมีความเบา
มันมีความเบาฮะใช่
มันมีความเบากว่าอร่อยมากเลยอ่ะ หอมมะนาวมากเลยค่ะ
มันมีมะนาวมีกลิ่นดอกไม้ elderflower แล้วก็เป็นเบอร์รี่ครับ
ดอกไม้พวกนี้ก็กินได้ใช่ไหมคะเพราะงั้นตอนนี้คือเริ่มอยากชิมไอศครีมของร้านพี่ปูนแล้วอะ
กินได้หมดเลย
โอเคค่ะมีรสอะไรบ้างคะพี่ปูน
จำชื่อร้านได้ไหมก่อน
มงตังมงชักมง ภูเขาอะใช่ไหมคะภูเขา
ใช่ภูเขาครับจะให้อ่านง่ายก็คือแบบง่ายๆคือมุงตาล
มงตังมงชักมง โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวออนลองชิมรสแรก
ครับตัวนี้ก่อน
รสนี้อุ๊ย ให้ดูก่อนความวานิลาแบบอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่เม็ดวานิลา
เม็ดวานิลาครับผมจะเป็นวานิลาราสเบอร์รี่ครับผม
อันเนี้ย อุ๊ยดูดีมากอุ๊ยแน่นแน่นแน่นเลยอ่ะ นี่นะคะ อืม เป็นวานิลลาที่แบบหอมมากเลยอ่ะ
อันนี้จะเป็นวานิลาจากตาฮิตินะครับผมมันจะมีความ floral หน่อยๆเบาๆบางๆ
อืมใช่ งู โอ้อ๋อตอนแรกคิดว่ามันจะเป็นแบบเหมือนไซรัป
ไม่ใช่ไม่ใช่จะเป็นราสเบอร์รี่ซอเบ้แล้วก็ตัววานิลาไอศครีม
ว้าวเท่มาก อันนี้นะคะก็คือเป็นแบบมีราสเบอร์รี่ซอเบ้อยู่ข้างล่าง แล้วก็วานิลาข้างบน อืม หอมมาก
ออกเปรี้ยวหวานตัดกัน
อืม แบบพอดีเลยอ่ะ อันนี้นะคะคือ Paris Brest นะคะยังไงคะ
ตัวนี้จะเป็นรสปาคริเบสนะครับก็คือจะเป็นขนมตัวหนึ่งของฝรั่งเศสที่ทำมาจากแป้งชูแล้วก็จะมีตัว
อืม
hazelnut cream ก็คือรูปทรงมันจะคล้ายวงล้อ
นี่นะคะ อ๋อ
ในนี้ก็จะมีตัวแป้งชูที่ว่าต้องมีแล้วก็จะมีตัว hazelnut crunchy เข้าไปด้วย
เนี่ยนะคะ ต่อมาก็คือเห็นเลยว่าจะมีทั้งเฮเซลนัทกับแป้งชูอย่างนี้เลย
ครับ
อืม แป้งชูนุ่มมากเลยอ่ะ หอม กลิ่นเฮเซลนัทก็คือแบบดีมาก มันมีความแบบนัวๆ
นวลๆหน่อย
หอมเฮเซลนัทแบบถั่วๆมากเลยนะคะ
ครับ
ตัวนี้อร่อยมาก คือต้องสั่ง ถ้าออนอยากสั่งหรือว่าเพื่อนๆทางบ้านอยากสั่งนี่ต้องสั่งยังไงคะ
ตอนนี้จะเป็นออนไลน์อย่างเดียวนะครับผมก็คือสั่งทาง
อืม
LINE @mongtan.bkk หรือว่าติดตามได้ทาง Instagram หรือ Facebook ก็ได้ครับ
จะบอกว่าเร็วๆนี้นะคะ จะมีเปิดคาเฟ่ตรงนี้ด้วยใช่ไหมคะเป็นร้านไอศครีมเลย
ใช่ ใช่ครับผมแล้วก็มีขนมจัดจานขนมนิดๆหน่อยๆครับผม
ค่ะ ถ้าใครสนใจก็คือรอติดตามได้ทางเพจมงตาลนะคะ แต่วันนี้ต้องขอบคุณพี่ปูนมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากๆเลย สอนทำพาเฟ่วานิลาสตรอเบอรี่แล้ว ให้ชิมขนมอร่อยๆอย่างนี้ด้วยงั้นวันนี้ออนต้องขอตัวลาไปก่อน แต่ว่าที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ WorkpointTODAY Play ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย